สวัสดีครับ นี่คือ Thai New Podcast วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกคำสั่งหยุดยิงสุดอื้อฉาว ที่ว่ากันว่าถูกสั่งผ่านโทรศัพท์โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงคำสั่งนี้จุดชนวนความเดือดดาลไปทั่วประเทศ ทั้งในแวดวงการเมืองและกองทัพ หลายฝ่ายเรียกมันว่าการทรยศต่อชาติ พร้อมเรียกร้องให้บิ๊กกุ้ง หรือผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้อง เปิดเผยชื่อผู้สั่งการตัวจริง เพราะความจริงไม่มีวันตาย และผู้สั่งต้องรับผิดชอบ แต่ปัญหาคือไม่มีเอกสารทางการใดรองรับคำสั่งนั้น และทุกคนต่างหวั่นถูกฟ้องกลับหากเอ่ยชื่อผิดคน ขณะที่ชาวบ้านใกล้พื้นที่สู้รบ กลับรู้สึกเจ็บปวดและสิ้นหวัง เมื่อบางโบราณสถานสำคัญตกอยู่ในมือฝ่ายตรงข้าม นี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทย และขยายความเชื่อมั่นของประชาชนทั้งประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวร้อนกับเรา Thai New Podcast
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ยังเป็นคำถามคาใจของหลายๆ คนนะคะว่า จริงๆ แล้วเนี่ยใครคือผู้ใหญ่ที่โทรศัพท์สั่งให้บิ๊กกุ้งพลโทธวัชชัยสมุทรสาครหยุดยิง
ครับผม ตอนนั้นสถานการณ์ชายแดนกำลังเข้มข้นเลย แล้วเหมือนว่าฝ่ายไทย เรากำลังจะได้เปรียบด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ อ้างอิงมาจากคลิปของข่าวอรุณอมรินทร์นะคะ ที่เขาได้รวบรวมความเห็นต่างๆ ไว้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ คือเรื่องนี้มันกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้ง เพราะมีคลิปสัมภาษณ์เก่าคลิปหนึ่ง ที่พิธีกรคือคุณอัญชลีไพรีรักษ์หรือเจ๊ปองนะครับ
อ๋อ คลิปนั้นที่ดัง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในคลิปนั้นคุณอัญชลีเอ่ยชื่อบุคคลท่านหนึ่งขึ้นมา แล้วกล้องก็จับภาพไปที่พลโทธวัชชัยพอดี
แล้วปฏิกิริยาท่านเป็นยังไงนะคะ ตอนนั้น
ก็มีอาการที่หลายคนตีความว่าเหมือนแบบว่าสะดุ้งนิดๆนะครับ แต่ท่านก็ตอบกลับมาแค่ว่าไม่ทราบ
อืมคำว่าไม่ทราบนี่แหละค่ะ ที่มันจุดประเด็นคำถามใหญ่ขึ้นมาเลย
ถูกต้องครับ เพราะมันไม่ใช่การปฏิเสธ แต่ก็ไม่ใช่การยอมรับ
ทั้งเรื่องปฏิกิริยา ข้อกล่าวหาต่างๆ ที่ตามมา เสียงเรียกร้อง หรือแม้แต่ความรู้สึกของคนในพื้นที่เอง
ครับผมเพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นจากข้อมูลที่เรามีกันอยู่ตอนนี้
งั้นเราเริ่มตรงจุดที่เป็นประเด็นเลยค่ะ ในรายการสัมภาษณ์นั้นเลย
ได้ครับ ในคลิปข่าวเนี่ยเขาฉายให้เห็นจังหวะที่คุณอัญชลีถามคำถามนั้นพอดี คือถามเจาะจงชื่อเลยว่า ใช่คนนี้ไหมที่สั่งหยุดยิง
แล้วท่าทีของพลโทธวัชชัยตอนนั้น ที่ในข่าวเขาบอกว่าสะดุ้งนิดๆแต่จิตท่านแข็งนี่คือยังไงนะคะ
ก็คือท่านนิ่งแบบหนึ่งครับ เหมือนมีชะงักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรมากกว่านั้น แล้วก็ตอบออกมาเรียบๆว่าไม่ทราบแค่นั้นเลย
การตอบแบบนี้มันเปิดช่องให้ตีความได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ คือไม่ยืนยันแต่ก็ไม่ปฏิเสธเชื่อที่ถูกเอ่ยถึงออกมาตรงๆ ซึ่งตามบริบทตอนนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันสำคัญมาก
ค่ะสำคัญยังไงคะ
คือเหตุการณ์ปะทะมันดำเนินมาตั้ง 6 ชั่วโมง แล้วก็มีรายงานเข้ามาว่าทหารไทยเรากำลังรุกคืบ กำลังจะยึดคืนพื้นที่สำคัญได้แล้ว คือปราสาทตาควาย
กำลังจะชนะอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่แล้วจู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามา สั่งให้หยุดยิงทันที
โห หยุดตอนนั้นเลยเหรอคะ กำลังจะได้พื้นที่คืนอยู่แล้วแท้
ครับผม นี่แหละครับคือจุดที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันผิดปกติมากๆ ผลที่ตามมามันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทางทหารอย่างเดียว
ๆ มันกระทบความรู้สึกคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่หรือทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้น คือมันถูกมองว่าเราเสียโอกาสสำคัญในการทวงคืนดินแดนตรงนั้นไปเลย
แล้วทำให้ปราสาทตาควายก็ยังอยู่ในการควบคุมของกัมพูชามาจนถึงทุกวันนี้
ถูกต้องครับ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เจ็บใจของหลาย ๆ คน
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงดูรุนแรงกว่า แค่คำสั่งทางทหารทั่วไป จนมีคนพูดไปถึงคำว่ากบฏเลย
ครับ ประเด็นเรื่องคำว่ากบฏเนี่ยถูกหยิบยกมาพูดในคลิปด้วย โดยเฉพาะจากความเห็นของดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข
ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านเรียกร้องค่อนข้างแข็งขันเลยครับว่า ต้องตามหาตัวคนสั่งให้เจอให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครตำแหน่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม จะนายก อดีตนายก หรือรัฐมนตรีกลาโหม ถ้าพบว่าเป็นคนสั่งจริงเนี่ย
ค่ะ
ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏของแผ่นดินเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ ร้ายแรงมากๆนะครับ
โหแรงมากจริง ๆ ค่ะ การใช้คำนี้สะท้อนเลยว่าคนมองว่าการกระทำนี้มันส่งผลเสียต่อชาติอย่างใหญ่หลวง
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางยุทธวิธี แต่มันถูกโยงไปถึงเรื่องความจงรักภักดีต่อประเทศชาติเลยทีเดียว
แล้วในคลิปมีพูดถึงแรงจูงใจไหมคะ ว่าทำไมถึงมีคนกล้าสั่งแบบนั้น
ก็มีการตั้งคำถามจากแหล่งข่าวนะครับว่า คนที่สั่งเนี่ยต้องอิงเขมรขนาดไหน ถึงกล้าออกคำสั่งที่มันดูเหมือนขัดขวางผลประโยชน์ของฝ่ายไทยในสถานการณ์แบบนั้น
อืม
นอกจากคำว่ากบฏแล้วก็มีอีกคำที่แรงไม่แพ้กันคือขายชาติ ที่ถูกพูดถึงด้วยครับ ในคลิปมีการอ้างถึงคำพูดของนายทหารอีกท่านหนึ่งคือพลโทบุญสิน
ท่านพูดว่ายังไงคะ
ทำนองว่าถ้าเปิดชื่อคนสั่งออกมาเมื่อไหร่ คนคนนั้นก็คือกบฏขายชาตินั่นแหละครับ แต่ต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับว่านี่คือการอ้างอิงคำพูดจากในคลิป ไม่ใช่ข้อสรุปหรือคำตัดสินนะครับ
เข้าใจค่ะ คือเป็นสิ่งที่คนในแวดวงเขาพูดกัน หรือตั้งข้อสงสัยกัน พอมีข้อกล่าวหาแรงๆแบบนี้ ก็ไม่แปลกเลยที่จะมีเสียงเรียกร้องให้พลโทธวัชชัย หรือบิ๊กกุ้งออกมาเปิดเผยความจริงสักที
มีหลายท่านเลยครับ อย่างท่านพลตรีโทเรวัตกินเกษม อดีตผู้บัญชาการปส.ท่านก็ออกมาพูดเลยนะ
อ๋อ ท่านเรวัตก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ ท่านพูดทำนองว่ากระตุ้นให้เปิดเผยชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์คนที่โทรมาสั่งไปเลย โดยบอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ค่ะ
และถ้าเป็นท่านเอง ท่านจะเปิดเผยข้อมูลให้หมด ทั้งเวลาที่โทรมา เบอร์โทร เพื่อให้รู้กันไปเลยว่าใครต้องรับผิดชอบ
การที่คนระดับท่านเรวาชพูดแบบนี้ ยิ่งทำให้สังคมอยากรู้ความจริงมากขึ้นไปอีกนะคะ แล้วมีมุมมองจากทหารท่านอื่นอีกไหมคะ
มีครับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกลาโหม ท่านก็วิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับ
วิเคราะห์ว่ายังไงคะ
ท่านมองว่าคนที่จะสั่งแม่ทัพภาคให้หยุดปฏิบัติการกลางคันแบบนั้นได้เนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาแน่
ต้องเป็นคนมีอำนาจมากๆ
ๆใช่ครับ ท่านบอกว่าต้องเป็นคนในรัฐบาลชุดนั้นแหละ เพราะตามลำดับชั้นการบังคับบัญชาแล้ว คนนอกสั่งไม่ได้อยู่แล้ว
การที่บอกว่าเป็นคนในรัฐบาลนี่มันก็ยิ่งทำให้ เรื่องมันดูใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ แล้วพลเอกรังสีท่านก็ยังตั้งข้อสังเกตที่ค่อนข้างแรงด้วยนะครับว่า หรือนี่อาจจะเป็นคนขายชาติที่อยู่ในรัฐบาลเองหรือเปล่า
โอ้โห
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อสงสัยของหลาย ๆ คน แต่ท่านก็เตือนไว้นะครับ ถึงความเสี่ยงสำคัญมาก
ความเสี่ยงเรื่องอะไรคะ
ๆ เรื่องการถูกฟ้องกลับไงครับ ถ้าพลทธวัชชัยพูดชื่อออกไปโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ย อาจจะโดนฟ้องในลักษณะฟ้องปิดปาก หรือที่เรียกว่า SLAP สูตรได้ง่าย ๆ
อ๋อ ประเด็นเรื่องฟ้องปิดปากนี่เอง ที่เป็นอุปสรรคสำคัญทำให้คนที่อาจจะรู้ความจริงไม่กล้าพูดออกมา
ถูกต้องครับ มันเป็นภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆสำหรับคนที่มีข้อมูล แต่ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันมายืนยัน
แล้วในส่วนของประชาชนทั่วไปล่ะคะ กระแสสังคมตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ตอนนั้นนี่เรียกว่าเป็น Talk of the Town เลยครับ คนในโลกออนไลน์นี่แทบจะกลายเป็นนักสืบกันหมดเลย
ตามหากันใหญ่เลยสิคะว่าใครคือคนสั่ง
ใช่ครับ พยายามประติดประต่อข้อมูล คาดเดากันไปต่างๆ นานา ในคลิปข่าวเองก็มีตัวอย่างจากชาวเน็ตอีสานท่านหนึ่ง ชื่อคุณอำนวยมวยคำเหลือ
ค่ะ ท่านว่าไงคะ
ท่านอัดคลิปถามเป็นภาษาอีสานเลยครับ ถามว่าผู้ใหญ่ผู้ใดน้อเป็นคนสั่ง คือแสดงความข้องใจออกมาอย่างชัดเจนมากๆ
ไม่ใช่แค่ในออนไลน์ แต่คนในพื้นที่จริง ๆ ที่เขาอยู่ใกล้ชายแดนล่ะคะ เขารู้สึกยังไง
อันนี้ในคลิปข่าวเขาก็ลงพื้นที่ไปคุยมานะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์แถวแถวปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมื่อน
ค่ะ แล้วชาวบ้านว่ายังไงบ้าง
ความรู้สึกของชาวบ้านนี่ชัดเจนมากครับ และก็น่าเห็นใจด้วย อย่างคุณลุงเจริญอุดม ท่านบอกเลยว่า เจ็บใจมาก
เจ็บใจเรื่องที่ถูกสั่งให้หยุดยิง
ใช่ครับ ท่านมองว่าทหารกำลังจะเอาคืนได้อยู่แล้ว แต่โดนสั่งให้หยุดเนี่ย มันเหมือนขายชาติชัดๆ ท่านก็ถามว่าคนสั่งทำไปเพื่ออะไร รู้สถานการณ์จริงหรือเปล่า
ฟังแล้วรู้สึกถึงความอัดอั้นของคนในพื้นที่เลยนะคะ
ครับผม หรืออย่างคุณลุงอีกท่านคุณลุงสมใจก่อแก้ว ท่านก็เชื่อว่าเรื่องที่บิ๊กกุ้งพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ท่านก็เสียดายมากที่โอกาสทวงคืนดินแดนมันหลุดไปเพราะคำสั่งนั้น
แล้วท่านคิดว่าใครสั่งคะ
ท่านก็เชื่อเหมือนหลาย ๆ คนครับ ว่าต้องเป็นคนในรัฐบาลนั่นแหละที่สั่ง จะเห็นว่าชาวบ้านเขาก็มีข้อสรุปในใจเหมือนกัน แล้วก็อยากรู้ความจริงไม่ต่างจากคนอื่นๆเลย
เสียงจากชาวบ้านยิ่งตอกย้ำเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้มันกระทบความรู้สึกคนเยอะจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่คำถามสำคัญค่ะ ว่าทำไมพลโทธวัชชัย ถึงยังเปิดเผยชื่อไม่ได้ทั้งๆที่ดูเหมือนท่านจะรู้ตัวคนสั่ง
นี่แหละครับคือปมหลักของเรื่องนี้เลย ตามที่สรุปในคลิปข่าวเนี่ย อุปสรรคใหญ่ที่สุดเลยก็คือ ลักษณะของคำสั่งนั่นเองครับ
ลักษณะคำสั่ง หมายถึงยังไงคะ
คือมันเป็นคำสั่งปากเปล่าครับ ที่มาทางโทรศัพท์ ไม่ใช่เอกสารราชการ ไม่มีลายเซ็น ไม่ได้มีตราครุฑประทับ หรือมีบันทึกอะไรที่เป็นทางการเลย
อ๋อ ไม่มีหลักฐานเป็นกระดาษเลยนี่เอง
ใช่ครับ พอไม่มีเอกสารยืนยันนี่แหละครับ ถ้าพูดชื่อไปลอยๆ ก็เสี่ยงโดนฟ้องหมิ่นประมาทได้ง่าย ๆ อย่างที่ในคลิปเขาใช้คำว่า เดี๋ยวเขาฟ้องตายนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงจะรู้แต่พูดไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานปกป้องตัวเอง
ถูกต้องครับ มันเป็นความเสี่ยงทางกฎหมายที่สูงมาก แต่ในคลิปก็มีข้อมูลอีกด้านที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าในระบบราชการหรือโดยเฉพาะในกองทัพเนี่ยคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจเหนือกว่า ถึงจะเป็นแค่คำพูดหรือสั่งทางโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
มันก็มีน้ำหนักมีความศักดิ์สิทธิ์ในทางปฏิบัติมากๆนะครับ บางทีอาจจะยิ่งกว่าเอกสารด้วยซ้ำเพราะมันคือสายการบังคับบัญชาโดยตรงที่ต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนพลทธวัชชัย ท่านต้องแบกภูเขาไว้เลยนะคะ ข้างหนึ่งคือคำสั่งที่มาจากผู้มีอำนาจ ซึ่งในทางปฏิบัติก็ต้องฟัง แต่อีกข้างคือไม่มีหลักฐานเป็นรูปธรรมเลย
ครับผมทำให้การจะพูดหรือไม่พูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่หนักใจมาก
แล้วจนถึงวันนี้ ปริศนาว่าใครคือคนสั่งหยุดยิงวันนั้น ก็เลยยังคลุมเครืออยู่
ๆ ก็ยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการครับ บรรยากาศมันก็เลยเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายปนเปกันไปหมด ทั้งความรักชาติ ความรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ความขุ่นข้องใจ โดยเฉพาะจากคนในพื้นที่
ค่ะ แล้วก็มีคำถามใหญ่ ๆ ถึงความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจ ที่ดูเหมือนจะลอยนวลไปได้ เพราะมันไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรมายืนยัน
ใช่ครับ เป็นสถานการณ์ที่ทิ้งความรู้สึกอึดอัดไว้เยอะจริง
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันจากคลิปข่าววันนี้นะคะ แม้จะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายนะคะ แต่มันก็ทำให้เราพอจะเห็นภาพความซับซ้อนของปัญหาได้ชัดเจนขึ้นมากเลยทีเดียว
ๆ ครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะคำถามว่าอะไรคะ
ก็คือ ในเมื่อหลักฐานที่เป็นกระดาษมันไม่มี แล้วการจะพูดความจริงออกมาก็เสี่ยงโดนฟ้องอีก แต่ข้อกล่าวหาร้ายแรงระบับขายชาติ หรือกบฏเนี่ย มันกลับก่อตัวขึ้นมาได้ แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมได้มาก
โดยอาศัยแค่คำบอกเล่าการตีความปฏิกิริยาหรือสถานการณ์แวดล้อมเท่านั้น
ใช่ครับ ปรากฏการณ์แบบนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับพลวัตของอำนาจ ความจริงแล้วก็ความรับผิดชอบในสังคมของเราบ้าง
หรืออาจจะถามอีกแบบก็ได้นะคะว่า ถ้าหากความจริงมันสามารถถูกหยุดหรือถูกบิดเบือนได้ด้วยแค่คำสั่งปากเปล่า จากคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเนี่ย แล้วสังคมเราจะมีกลไกอะไรเหลืออยู่บ้าง ที่จะใช้ตรวจสอบหรือเรียกร้องความกระจ่างในเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้ได้
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้พวกเราได้กลับไปคิดกันต่อจริง ๆ ครับ